นะครับอันนี้คือการทำ daily ครับ ของ คุณบัตร มาเยี่ยม นี่ บทจัด การเดียน ยู วัน หมดไหมล่ะ การเดียนนี่ถ้าอันนี้ก็แรงนะถ้าไอ้ โล่มัน ถ้าโจมตีเดี่ยวใช้ท่าโล่น่าจะแรง เนี่ยรับรับเขาตีดิ อ่ารับเอา อ่า ได้บล็อก อ่าเขาตีมา ไม่ได้ทันแล้วออกข้ามแล้ว ไปนะ เออ ไม่ไม่ตาย ความจริงไอ้ไอ้สองคนนี้มันไม่ค่อยถูกกันเนี่ยมันรับแม่งเข้าตีทั้งคู่ โหดจัด ไงล่ะโหดจัดอะไม่สนใจ ไม่ถูกกันรับแม่งเข้าตีทั้งคู่เลย ผู้สมานฉันท์ ผู้เล่น นี่มันให้เราเนี่ยมี quest ขึ้นมาทางขวานะให้เราฆ่า จัดนะครับ ถ้าเป็นท่าหมู่ของ Guardian ก็ใช้ท่าดาบ แต่ท่าดาบก็จะเป็นพวก ตีตีหมู่แล้วท่าเดี่ยวก็จะเป็นโล่ตีแรงกว่าแต่ว่าเป็นเดี่ยว ส่วน monster ตัวไหนที่มันมีพวก stun stun เนี่ยมัน ส่วนใหญ่ Guardian ไม่ค่อยแพ้ทางเพราะว่า เพราะว่า Guardian มันไอเนี่ยมีแบบ skill กัน stun อยู่ดีเหมือนกัน แก้แก้ stun ยังวะ เออเป็นมังกรระวัง ตาย มังกรให้ตาย ไอ้ตัวนี้บอสเปล่าไม่ใช่ ไอ้ตัวนี้บอสตัวนี้บอส เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ เอา แม่งกดไม่โดนบอส คลิกมาเดี๋ยว อ่า เออ ไอ้ ได้ไปแล้ว อันนี้มันจะเหลือบอสไฟตัวหนึ่ง เหลือบอสไฟ แม็กมีจูโดอ่ะไอ้นี่มันอ่อนมาสองคนมา มาสองคนก็รับตีไม่ได้ครับ ขาดไฟโท ไฟโทอีก สาม ไฟโทมันเกิดฝั่งนี้ มาเลย โอ้ไม่ เนี่ยเราจะแก้สตันได้ แต่เด่นเป็นตัวที่แก้สตันดีมากเลย รอค่าฝั่งเนี้ยรอค่าไฟโทรแล้วก็ เหลือไอ้บอสตัวนี้บอสไอ้ตัวไฟนะ เดี๋ยวเราต้องฆ่าตัวนี้ เพื่อเรียกบอสไฟออกมา เอาแม่งกูดาวแล้ว แต่ว่าปกติมันจะแก้ดีกว่านี้นะ ถ้าเกิดเราใส่แบบเต็มที่แต่ตอนนี้เราไม่ได้ไม่ได้ใส่เต็มที่เราแบบเล่นเป็นสายโจมตีอยู่มันก็เลย โบนัสของท่าแก้สตันก็เลยน้อยลง ปกติมันจะ มันจะ cooldown แค่สิบห้าวิไงแต่อันนี้ cooldown น่าจะประมาณสามสิบวิ เพราะเราไม่ได้อัดเต็มสูบ นี่ต้องค่ายนี่ครับค่ายตัวนี้ คือวิธีการเล่นของการเฮ้ยใครดึงนี่มา แก้ได้ พอเราแก้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งติดสตันแทนเอาบอสอยู่นะ บอสมารอบสองแล้ว ดึงบอสไว้หน่อยดึงบอสไว้หน่อย ต้องหาตัวไฟนะหาตัวไฟมาฆ่า ตัวไฟมาฆ่าแล้วก็หลบตรงนี้ เออมันก็จะวิ่งเข้ามาเนี่ย จัดมัน พอเราฆ่าไฟได้ระยะหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันจะมีบอสเกิด ข้างล่างของเรานี่ เออหลบหลังเสาจะได้วิ่งเข้ามา จัด หลบมาตรงนี้ หมดยัง ไอ้พวกนี้มาดูดเลย บอสไฟจะเกิดตัวเนี้ยเกิดแถวๆในบ่อลาวา มีสี่ตำแหน่ง เอ้ยนี่เกิดแล้ววะไอ้นี่หลายรอบแล้วนะไอ้บอสตัวเนี้ย ของนี่ตายแล้ววะ ใช่ไหมเนี่ย ต้องการตัวนี้ครับ ลากหนึ่ง ลากสอง ลากมาสามลากมาหลบ หลบหลังเสา เออ ตามตามเด็ก ฉลาดไหมไม่ต้องวิ่งเข้าไปตีนะ บางคนวิ่งเข้าไปตีอะแต่ของการ์เดียนมันมี skill ดึงเป็นคลาสที่ชาญฉลาด ใช้เครื่องทุ่นแรงแล้วก็หลบหลังเสา วิ่งมาเอง นี่แหละอาชีพชาญฉลาดของเรา เกิดแล้วบอสตัวนี้ต้องการนะ อันนี้เป็นบอสที่ quest เรานะเหลือ quest นี้ quest เดียวในโซน เปิบจบ โอเค next เอาอันนี้มา ออกนะ ฮัลโหลกาลิ ออกตีเลย ไอ้สองคนนี้มันไม่ถูกกัน ก็ช่างมันเราก็ รับมันเข้ามาไง คือเราไม่ได้บาดหมางกับทั้งทั้งสองคนนะแต่ สองคนนี้มันทะเลาะกัน เราก็แกล้งมันเล่นรับแม่งเข้าตีเป็นคู่ แกล้งมันเล่น
At your service and your families.
ป่วนป่วนนะ เออ
Yes?
ล็อกไหมล็อก ล็อกกาลิ just just finish เอ่อ just finish for กาลินเป็นแชมเปี้ยนแน่เลย เป็นมันมีกัปตันกับแชมเปี้ยนอ่ะอ๋อกัปตันเว้ย ชื่อคล้ายๆกันแต่มัน ชื่อมันตั้งชื่อสองตัว ล็อกล็อก
Our need is dire.
อ้าวชัวร์โอเครับก่อนรับก่อน อ่ารับเข้ามา Forge-Loft นี่เป็น daily นะของคุณบัตรก็ทำได้วันละรอบอ่ะ ถ้าเป็นเวลาไทยก็ reset ประมาณบ่ายสอง ทุกวันบ่ายสองก็ reset แมกนิจูโดนี่กิลรัสเซีย โคตรคนโคตรเยอะเลย
In games, I allow for chance.
เล่นเก่ง มากนะกิลนี้
I take no such risk in war.
ข้อมูลแน่นมาก
We have come too far to turn back now. There is much to be done and little time to talk.
แต่ ไม่รู้ leader มันคนไหนไง leader มันเป็น
Put your back to the past and to the wind.
แบบ เชื้อสายเวียดนามผสมผสมรัสเซีย leader มัน
Only a Drakh shows mercy in battle.
มีชิวโดนะถือว่าเป็นกิลดีกิลหนึ่ง นี่ใครขี่มันอ๋อ อ่านี่ก็มีอะไรบ้างมีให้ฆ่าพวก ฆ่าพวกเดรกแล้วก็ฆ่าพวกไอ้นี่เป็นเป็น แมมมอสอ่ะ ฆ่าฮอบบิแกน ฮอบกอบบินอังมาแล้วก็นี่ฆ่าบอส บอสมีสองตัว บอสมันเวลาเรา summon บอสต้องฆ่ามอนเพื่อ summon สมมุติเราจะ summon บอสตัวเนี้ยตัวนี้มันคือเป็นบอสเอ่อบอสกิมมั้ง บอสกิมน้ำแข็งเราก็ต้องใช้ ต้องฆ่าพวกอังมาฆ่าพวกเนี้ย พวกอังมาก็เยอะ ไม่รู้กี่ตัวนะแต่ฆ่าไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นมาเอง เดี๋ยวมันจะมีข้อความแจ้ง ส่วนถ้าเราต้องการอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะเป็นเหมือน เหมือนตัวเมื่อกี้แต่มันจะเป็นเป็น น้ำแข็ง อันนั้นต้องฆ่าพวกเอ่อฮอบบิทแกนมั้งใช่พวกเนี้ยพวกอะไรนะฮอบบิน ตรงเนี้ย ลากไปกองเลย ลากหมด แต่ตัวนี้มันเล่นแทงอยู่อ่ะ เดี๋ยวมันจะเล่นแทงมัน ล้านสี่โอเคตามมาแล้วกัน ตามไปตามไป เอาอย่างเอาอย่าง จัด จัดแล้วเพื่อน จัด จัดหนัก ไม่เอาเอาไม่รู้ละ จัดตองนู้น เฮ้ยรอเลยโอ้ไม่ทันเลย พี่ไม่รอเลยพี่ผมวิ่งแซงเลยพี่ อันนี้คนเยอะไงเดี๋ยวเราเอาไอ้นี่เขาตีเลย จะได้ไม่ต้องแย่งกันครับตีคนละกลุ่มแม่ง <laughs> อ้าวมีทีมอยู่แล้ว สมมุติมันตีกลุ่มเนี้ยเราไปฆ่ากลุ่มนู้น มันก็ช้าทั้งคู่ไงเพราะงั้นเร็วสุดก็คือต้องรับตีทั้งหมดในเนี้ยจะเร็ว เหมือนทุกคนฆ่าจุดไหนก็ได้เครดิตหมดอย่างเงี้ยมันก็จะเร็ว เพราะนั้น ไม่มีเหตุผลที่ปฏิเสธตี้เวลาคนเขาชวนให้รับตลอด รับตลอดเวลาครับ เดี๋ยวเรารอข้อความแดงๆอ่ะเนี่ย มันจะเกิดละ อันนี้มันแค่เตรียมมั้ง กำลังเตรียมเกิดเดี๋ยวมันจะมีประกาศชื่อขึ้นมาถ้าประกาศชื่อก็รีบไปฆ่ารอเกิดตรงนี้ มีสองตัวเกิดจุดเดียวกัน ส่วนถ้าเกิดเราเราเอ่อไม่ได้ตีเดียวกันเนี่ยวิธีการ การฆ่าคือต้องรีบใช้ skill อะไรก็ได้ให้มันแบบโดน monster ทั้งทั้งกลุ่ม แล้วจะฆ่าไม่ฆ่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าต้องโดนก่อน เราก็จะได้เครดิตนะ ขอให้เคาะทีหนึ่งได้เครดิตแล้วอย่างเงี้ยถ้าถ้ามันฆ่าตายได้เครดิตแล้ว ง่ายมากครับ เป็นแนวที่คนไทยถนัดอยู่แล้วนะ ไอ้วิธีการแจม ไม่ต้องสอนอยู่แล้ว ก็ยิงไปถูก รู้เรื่อง รู้เรื่องแล้วได้แล้วได้ทั้งกองเลยนะ ตอนนี้ไม่ว่าไม่ว่ากองนี้ใครฆ่าเราได้เครดิตทั้งกองนี้แหละ เราจัดไปแล้วดอก ไปลืมเปลี่ยนไอ้นี่ว่ะ เปลี่ยนอาวุธอ๋อเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว โอเคอาวุธโจมตีเรียบร้อย สิ นี่ไงบอสมาแล้วบอสมาแล้วเดินฆ่าเร็ว จัดไปก่อนดอกหนึ่งนี่ ดอกหนึ่ง จัดครับตอนนี้ เฮ้ย อ๋อโอ้มันเพิ่งประกาศว่ะ นี่เราจะฆ่ามันตายอยู่แล้วเนี่ยมันประกาศช้าไปหน่อย มันดีเลย์มันดีเลย์ ต้องฆ่าไปแล้วจบ ไอ้ทีมนี้เกือบมามาไม่ทัน ทีมรัสเซียนะ เกือบไม่ทันแล้วเพราะว่าข้อความจะขึ้นนี่บอสเกินครึ่งหลอดแล้วเมื่อกี้ นี่ดอกหนึ่งจัดไปก่อนเลย ช่างมันละ โอเค ไปนายเอาดอกนั่นด้วยนาย เอาเลยนี่ขอเลยละกันกองนี้เหมา ตอนนี้ใครล่ากไม่สนแต่พอเราวิ่งสวนพวกนี้เราดึงเลยครับ เป็นของเราทั้งกอง อ่า เรียกว่าขโมยมอนกันซึ่งซึ่งหน้า ลากมาดึงใส่เลย เฮ้ยเกิดแล้ววะเดี๋ยวที่มันนี้ ใช่ไหมทางนี้ใช่ไหม ไปเฮ้ย ไอ้นี่ก็ลากมาไปฆ่าบอสซะหน่อย ยังวะ ไปไปดูบอสกันพี่เมื่อกี้แดงๆขึ้นแล้วไปดูดิเดี๋ยวยังวะ เนี่ยมีแดงๆขึ้นต้องไปดูก่อน ไอ้นี่ไงมาแล้วบอสบอสเฮ้ยนี่ บอสบอส พอพูดบอสปุ๊บทุกคนรู้กันว่ามันต้องเกิดตรงนี้ไง ไอ้นี่ก็มาไอ้นี่แม่งรู้ดี รู้ดีจริงๆ ทีมแม็กดีจูโดนี่รู้รู้ดีเลย เนี่ยก่อนมันจะประกาศนี่ตายไปแล้วนะเพราะงั้นเราต้องแบบข้อความแดงๆขึ้นต้องรีบมาเลยนะ บางทีมันประกาศช้าไงแบบเซิร์ฟเวอร์อาจจะแบบ delay อันนี้เราครบละฆ่าบอสครบละ นี่เหลืออะไรวะเหลือนี่ครับฆ่าช้างอันนี้เป็น drop จากช้างอันนี้ drop จาก drop จากอังมามั้ง เดี๋ยวเราก็หาช้าง ช้างมันเกิดแถวๆเนี้ยอ่ามาแล้ว ไอ้พี่ผมตองนี้ผมเอาได้นะพี่ นี่เอาเลยพี่ เติบไปเลยพี่เติบ เติบไปดิเติบไปดิ เนี่ยส่วนเวลาฆ่ากองเนี้ยเราต้องต้องเหมาให้หมดก่อนนะไม่งั้นบอสเอ่อพวกช้างมันมันไม่เกิดฆ่าอย่างเงี้ยผิด ไม่รู้ใครใครมาฆ่าทิ้งไว้ อันนี้คือเรียกว่าไม่เป็นเนี่ย เรียกว่าฆ่าไม่เป็น ต้องฆ่าให้เกลี้ยงเลยนะ ไม่งั้นช้างมันไม่เกิด อย่างเงี้ย เล่นให้เป็นนะเล่นให้เป็น สอนรัสเซียเล่นเท่าไหร่ เออนี่มังกร มังกรนี่ครบยังวะ มังกรครบแล้วเฮ้ยบอสเกิดอ่ะ เฮ้ยอันนี้แม่งฆ่าไปแล้วแง่เลยวะ เกิดเปล่า แต่เมื่อกี้มันยังไม่มีแดงๆประกาศเลยนี่หว่า ประกาศยังวะ อ่ะตายแล้วนั่นไง อ่าประกาศแล้วเว้ย ยืนรอยืนรอเลยยืนรอ นะ ประกาศประกาศยืนรอนะ เอา ไม่มีเหรอวะ มีหลอกด้วยเหรอ เอาช้างมา ตรงนี้เลยแล้วก็ลาไปหายตัวนี้ มาทั้งกองเลยพี่ เอา เอางั้นเลยเหรอ เอาดิเอาดิมาดิมาดิ เข้ามาดิครับ เออเข้ามาดิครับ แบบนี้ก็มั่วแล้วครับ เข้ามา ไง แบบนี้ก็มันนะ <laughs> ตีไม่เห็นตัวเลย อะไรบ้างเนี่ย ใครยิงเราวะ ไอ้นี่ซุ่มยิง ไหนบอสเกิดยังวะ เหลือไอ้เนี่ยเหลือมังกรเออเหลือไอ้ อังมากับ อังมากับไอ้เนี่ยช้างยังไม่ครบ เออช้างมาแล้ว ลากมาลากมา จัดหนักๆจัดหนักๆครับ นี่ครับ ไงล่ะ เดี๋ยวไปดูนั้นก่อนตรงนั้นมันมีเมื่อกี้เห็นมีตัวหนึ่ง มีประกาศข้อความมั้ยเนี่ย มียังวะ เฮ้ยโดนหลอกหลายรอบแล้ว <laughs> เห็นประกาศตั้งหลายรอบไม่เห็นมีบอสเลยวะ ประกาศยังไง ไม่เอาอีกแล้วมาไก่ละ ดูใหม่ดิเอ้ยอันนี้ของจริง ไปลากลากไปลากไป ลากไปหาเพื่อนหน่อย ให้เพื่อนช่วยตืบ เอ่อ T โฟ T แซ Yes ไปไง ยันเข้าให้ เฮ้ยเอาอีกแล้วประกาศอีกแล้ว เอาบอสเอาบอสเอาบอส เฮ้ยของจริงว่ะรอบนี้ของจริงทุกรอบ ลากมันนี่ลากมันนี่ ลากมันโอ้ดีมากช่วยถีบมันนี้เลยลากใส่ ไอ้ลากลากใส่ช้างลากใส่ช้างเอามาหมด ลากบอสมัวแล้วเนี่ย มา เฮ้ยไปไหนพี่ที่ไหน เฮ้ยเราไปหาบอสดีกว่าเราไปหาหาบอส บอสมันไม่ค่อยวิ่งไง หามันหน่อย เออไอ้เอ้าลุยแล้ว ไอ้บอสแม่ง วิ่งจังเลยวะ วิ่ง เออ จัดไปดีจัดไปดี อืมจัดเข้าไป ร่วงมาแล้วบอสเอ้ยยังไม่ร่วงบอสยังไม่ร่วงนะครึ่งหลอด อืมจัดเป็นหนักๆแรงหน่อย อัดแรงเลยดิเพื่อน โอ้ยจบ เอ่อ วันโกวันแซป ไอ้ช้างเนี่ยโกนะ ช้างเนี่ยแหละคือโกนะ นี่ลากมันไป ลากไปหาแซป ลากมา มามามา นี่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  เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เติบเลยพี่ พี่เติบหน่อย อืม อืม ถูกปะวะถูกว่าแหละ เออเหลือนี่เหลือแซฟ ทู ทูแซฟทูแซฟทูแซฟเอ้ย แซฟก็จะเป็นมังกรหรือไอ้อังมาเนี่ย จะเป็น อังมาหรือเปล่า ตีไม่โดนเฮ้ยตีไม่ ตีวุ่น ไอ้อ้วนนี่วิ่งเร็วเหลือเกิน อังมานี่แหละน่าจะใช่ฮะนี่อังมาอังมา มานี่แหละแซฟ ลากไปทั้งกองเลย มา นี่นี่นี่ อืม จับ ครบปะ กันอ่าครบแล้ว yes ก็หลบตรงนี้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเกิด อยู่ตรงนี้ปลอดภัย ไอ้นี่โดนมังกรเกิดแน่เลย มาละแม่ง ทันเปล่าทันเปล่า อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ทันพอดี <laughs> เฮ้ยเราโดนเหรอเฮ้ย ออกไปโดนไปโดนมันไอ้ไอ้ไอ้อาดาอาดาโดนแล้วไปช่วยอาดาก่อน ตำแหน่งนายไม่ดีอ่ะ อ้าวโอ้มีทิกเดทด้วยอืมฉลาด อาดาทริก เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยมันนอนแล้วมันไล่ต่อด้วยเหรอวะ หรือไงวะ เฮ้ยเราไป มินเทลมันสุดยอด มันแบบมันแกล้งตายไง skill แกล้งตาย จบแล้วครับนี่เป็น daily ของ ของคุณดาบัตนะ ฮาฮาดี
Long live Thorin Stonehelm!
ที่เรา ต้องการก็คืออันนี้
Long live Durin Stonehelmson!
นี่สีม่วงต้องการนี่ครับ เราก็จะเอาไปอัปเกรดให้ตัว Rune Keeper เรานะ
Gundabad will be ours once more!
นี่แหละต้องการในสีม่วงนี่แหละ หายากเหลือเกินในสีม่วงนะ
Aye.
โอเคครับ คลิปนี้ก็เบรกไว้แค่นี้ ลงนิดนึงก่อนนะ อันนี้ก็เป็น Guardian นี่เป็นแท้งก็ได้หรือว่าเป็นเป็น melee ดี พี เอส ก็ได้ก็โจมตีหมู่ได้ดีเหมือนกัน skill หมู่ถือว่าโอเคครับ อาจจะเบากว่าแชมเปี้ยนแต่ว่าความถึก ความปลอดภัยมันน้อยเออมันเยอะเยอะกว่าแชมเปี้ยนนะ
Well met.
เจ๋งเงิน สีเหลืองสายสีเหลือง โอเคแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม